ด้วยวันนี้น้องมาซาวเนาะทุกคนอย่างที่น้องบอกน้องซาวแป๊บเดียวน้องซาวแค่เพลงสองเพลงเองแล้วน้องก็กลับเพราะว่า เหมือนที่น้องบอกที่พักน้องอ่ะน้องจองผิดมันไกลจากที่งานอะไรอย่างเงี้ยน้องก็เลยต้องรีบกลับเพราะว่ากลัวจะไม่ทันต้องรีบกลับไปแต่งตัวแต่งอะไรอย่างเงี้ยเผื่อรถตรงรถติด น้องกลัวไม่ทันค่ะน้องก็เลยแบบมาซาวแป๊บแป๊บ จริงๆนะเขาไม่มาซาวก็ได้แต่ด้วยแบบเรียกแขกด้วยแล้วก็ด้วยแบบ เขาเคยซาวอยู่ประจำมาทุกคนกลัวพี่ FC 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 อยู่หน้างานเขารอด้วยอะไรด้วย นั่นแหละความน่ารักของนางนางน่ารัก เอ็นดู คือแบบซาวแป๊บเดียวแหละ เธอมาซาวของเธอแป๊บเดียวเพราะว่า ตามสไตล์เธอมาให้พี่ FC เห็นหน้าก็ยังดีประมาณนั้นทุกคน
ไม่มีเธอแล้วฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว หน้ามืดเลยแม่ โอ้หน้ามืดเฮ้ยหน้ามืดหน้ามืดหน้ามืด ต้องใส่ชุดมันเท่เกินไปก็หน้ามืด บักแซงมึงหัวยัง โอ้ยห่า ใคร ขอถามอีกคำหนึ่งได้ไหม ใคร
ง่ายเกินไป
ใคร อะไร โอ้ยเดี๋ยวหน้ามืดเดี๋ยวหน้ามืด เฮ้ยมันร้องไงวะผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย ที่ขอเข้ามานะครับผลงานเพลงสุดท้ายครับผมง่ายเกินไปครับแล้วคำขึ้นนี่พอกันครับซุ้มเฮาครับผม บอก เอาเลยเป็นโฟกคุสติกดีกว่าแต่อยากถามใคร เห็นแววตาก็รู้ฉันเข้าใจ สิ่งใดเธอต้องการ ขออะไรก็ยอมให้เหมือนเคย ทุกอย่างที่เธอเรียกหา แต่มาวันนี้เธอทิ้งกันไปไม่เหลือเยื่อใยสิ่งที่พึงพอใจวันนี้ไม่มีค่าพอ สิ่งที่มีความหมายมันเหลือเพียงความว่างเปล่าเธอยังไม่พอต้องมาหลอกลวงเป็นของตายมันง่ายเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอมเพราะรักเธอจึงยอมทุ่มเท ทุกอย่าง เธอได้ฉันมาง่ายไป ไม่เสียดาย เธอไม่เคยห่วงแหน วะ โอ้หน้ามืดแม่เอ้ย ไม่ร้องนาน หน้ามืด เกือบแล้วกู <laughs> เกือบแล้ว
เดี๋ยวเก็บแรงไว้ใส่ตอนเย็นเลย
เก็บแรงไว้ใส่ตอนเย็นดีกว่าเดี๋ยวถ้าหน้ามืดตอนนี้น็อกลงนี่มันจะบริเล่นตอนแรก เรียนเชิญครับเรียนเชิญพี่น้อง FC ทุกท่านรวมถึง พี่ๆที่มาเที่ยวในค่ำคืนนี้วันนี้ฟรีคอนเสิร์ตนะครับเข้ามาร่วมสนุกร่วมมีความสุขกับพวกเรานะครับลิสแบนนำทีมโดยนุพดลนะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็จะขออนุญาตกลับที่พักก่อนนะครับเพราะว่าจองผิดครับมันไป40 กิโลนะครับ ต้องขออนุญาตรีบกลับเลยนะครับตอนนี้ครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ กูไม่อาบน้ำอีกแน่นอน <laughs> หาเจอกันครับวันนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ่ต้องยางมันนี่เด้อไปผุดหน้ารถผุดมันปวดเอว จากรัศมีแล้วจากรัศมีแล้วไม่น่าได้หรอกนี่ไปนู่น บ่ได้ อย่าเถียง ขอทานคำได้ไหม ใคร